หวัดดีพี่น้อง วันนี้พามาทำก๋วยเตี๋ยวขี้เมาไก่นะครับ อันดับแรกก็ใส่หัวเทียม ดีปีสดสับละเอียดนะครับ แล้วก็เคย ผัดให้มันสุกนะครับผม ตามด้วยอกไก่สไลด์ครับผม จากนั้นก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับผม ให้ไก่มันสุกนะพี่น้อง ตามด้วยใบกูดพริกไทยอ่อนกระชายซอยนะครับผม ถึงก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับผม ตามด้วยมะเขือพวงครับเลือลูกแหวงบ้านเรานะ แต่ถึงก็เฮ็ดดินข้าวนะครับ ตามด้วยเส้นใย เส้นใยก็ฉีกมาสักนิดนะครับผม แต่ถึงก็ผัดด้วยไฟกลางนะครับ ถ้าฉีกมันก็ผัดง่ายนะเส้นใยนะตามด้วยน้ำมันหอยนะครับผม สัก3ช้อนนะน้ำปลาครับผม ซอสปรุงรสฟ้าเขียวครับซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วดำ